แล้วเคยตกปลาได้แบบมากๆที่สุดนี่ยังไงลูก
ก็สามโลครับ
เนี่ยมีคลิปด้วย
นี่คลิปหนูใช่ไหมลูกข้างหลังอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวลองหันไปดูดิโอ้โหดู
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
นี่อัดอัดมานี่สิอัดมานี่สิ
ตกปลาหรือเต้นน่ะ
อันนี้ไม่ได้แดนอยู่ใช่ไหมลูก
ไม่ได้แดนครับ
เฮ้ยจริงจังมากเลยอ่ะ
เถียงไม่มีสิเถียงเจอภาคินอย่าเถียงครับอย่าเถียง
เฮ้ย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 
ภาคินไม่ให้เถียง
โอ้โห
โอ้ยนี่ปวดแขนนิดหน่อยนะครับ นี่ แขนนิดหน่อยนะครับนี่
โดด้วยอ่ะ
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอ่ะ
เคยได้มากสุดสามใช่ไหมลูก
ครับ
แล้วยี่สิบแรงเขาจะขนาดไหนลูก
โอ้โห
ยากหรือง่ายลูกยี่สิบ
ก็ ยากครับ
และนี่คือโจทย์ที่เราท้าทายน้องภาคินครับ ท่านผู้การครับไปชมภาพภาพนี้ครับ
ยี่สิบเลยเหรอ
ที่นี่คือบึงสำราญจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
เฮ้ย
นี่บึงเก่าแก่นะเนี่ย
ที่นี่เขามีวิธีบำบัดน้ำครับ โอ้มีคนไปตกปลาจำนวนมากครับคุณพ่อใช่ไหมลูก
ครับ
โอ้โห
พ่อไปกับภาคินครับ
มีเสื้อทีมด้วย
นี่ทำอะไรลูก
ปั้นเหยื่อครับ
อ๋อ
นี่รอเลย
เดี๋ยวไปดูลีลาการตกปลาของภาคินครับมา เหวี่ยงเบ็ดครับ โอ้มีปลาครับมีปลาอยู่ใต้น้ำครับ บึงใหญ่มากครับ ภาคินกำลังรอปลากินเหยื่อนะครับ
ทำไมเขาได้ทำไมถึงเราไม่ได้
ทำไมเขาได้เราไม่ได้
ชอบ
เราไม่ได้
ทำไมเราไม่ได้
เอาละครับเอาละครับ ตอดเหยื่อแล้วครับตอดเหยื่อแล้วครับภาคินลุกแล้วครับ
ได้เหรอ
หนีอุมันเขี้ยวเหรอ
เรารออะไรลูกเรารออะไรลูก
ปลากินครับ
เมื่อกี้ลุกไปทำไมอะครับ
ปลามันกินเหยื่อครับทีนี้มันคายครับ
แต่เหยื่อเรายังอยู่ใช่ไหม
ถ้าปลาเล็กนี่คืออย่างนี้ใช่ไหมลูก
มันยังตอดอยู่
แล้วถ้าปลาใหญ่เป็นไงลูก
มันจะดึงไปเลยครับ
อ๋อจะดึงไปเลยอ๋อถ้าเกิดไอ้ตรงตรงไอ้สีส้มๆนี่แหละครับดึงไปแล้วครับ ภาคินลุกแล้วครับ
อือดู มันเขี้ยววะนะ
มันเขี้ยว
โอ้โหนี่คือเขาต้องใช้แรงในการดึงปลานะครับต้องมีจังหวะด้วยครับ เพราะว่ากีฬาประเภทนี้เราต้องเข้าใจนะครับว่าใช้แรงมากไปก็ไม่ดีถูกไหมลูก
ปลามันเต้นนะ
แต่ว่าอะไรลูกที่เราทำแบบนี้
ปลาเต้นในน้ำครับปลามันเต้น
อ๋อปลาเต้นเขาหลุดกับปลามันเต้น
นี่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 
เฮ้ย
หมายเลขหนึ่งเหมือนจะได้ปลานะครับแล้วเหมือนเขามีกำลังเยอะด้วยครับ
เฮ้ยหนักเหมือนกันนะเนี่ย
หนักนะเนี่ย
กระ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  กระกระกระ
พ่อมาช่วยแล้วครับ น้องยกไม่ไหวแล้วครับเพราะว่าปลาหนักมากครับ
โอ้ ใส่หนักมากอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่ครับ
โอ้ย โอ้ตัวเบอเริ่มเลยอ่ะ
นี่สวายปะลูกปลาอะไรลูก
ปลากระโฮครับ
นี่นี่ปลากระโห้เนาะ
กระโฮ
โอ
มาแล้ว
้
โอ้โห
ตัวใหญ่มากครับ
โหใหญ่มาก
น้ำหนักที่ได้เท่าไหร่เอ่ย น้ำหนักวันนี้เขาเขายังดิ้นอยู่นะครับ น้ำหนักที่ได้ก็คือ โอ้ยใหญ่มากครับ
ได้คือ
สิบเจ็ด
โอ้
สิบเจ็ดจุดสี่กิโลครับ
จุดสี่กิโลกรัมครับ นี่น้ำหนักมากที่สุดในชีวิตน้องแล้วนะครับ
ว่าอย่ากด
เพราะมากสุดที่เคยได้คือสามกิโลครับ
ปวดแขนเลยอ่ะ
ปลา
โอ้ใช้แรงเยอะเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แรงเยอะครับตัวนี้แรงเยอะครับ
โอ้ย
เราต้องมีจังหวะผ่อนไหมลูก
ครับ
โอ้เก่งจังพาคินโอ้ยมัน
มาแล้วครับโอ้ปลาอะไรอะลูก
โอ้
ปลาบึกครับ
นี่คือปลาบึกนะครับ
ปลาอะไรนะ
ปลาบึกเป็นปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ
ปลาบึกเหรอ
ไอ้หยา
โอ้โหนี่พาคินยกไม่ขึ้นแน่นอนครับพ่อต้องมาช่วยครับ
ขนาดพ่อยังยกไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โอ้โหใหญ่มากครับใหญ่มาก
เฮ้ย
ปลาตรงนี้เราพอเราตกได้เราคืนกลับไปที่บึงไหมลูก
ครับ
น้ำหนักครับหมายเลขสอง
โอ้ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกอ่ะ
โอ้โหเกินแล้ว
โอ้โห
ยี่สิบเก้านะ
ยี่สิบ
น้ำหนักที่ได้คือ
น้ำหนักของปลาตัวนี้คือ ยี่สิบแปดจุดเก้ากิโลกรัมครับ
ยี่สิบแปดจุดเก้ากิโลครับ
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ท้าทายลูกที่ ยี่สิบ กิโลกรัมแต่ว่าภาคินสามารถตกปลาได้ที่น้ำหนัก ยี่สิบแปดจุดเก้า กิโลกรัมผ่านลูกเก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
ภาคินลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความเก่งของภาคิน
ครับ ครับ
เรื่องราวความรักของภาคินและเรื่องราวความฝันของภาคินให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านทราบแล้วว่าภาคินอยากได้อะไรนะลูกและนี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ King Power เตรียมให้ลูกครับพี่พี่ทีมงานครับขอความฝันให้น้องภาคินจากผู้ใหญ่
โอ้โห
King Power ครับ
จริงๆด้วย
คือคือถ้าเป็นผมเนี่ยผมอาจจะไม่กล้ากอดแต่ผมไม่แน่ใจว่าถ้าหันกลับมาแล้วยิ้มอ่ะแสดงว่าใช่เลย
ให้ให้พี่
มีสองคนไม่กล้ากอดครับคนหนึ่งแน่ๆคือพี่ป๋อง
ให้พี่ป๋องสักตัว
นี่
ใช่ไหมลูกที่เราอยากได้เอาลองกอดดูลองกอดดู โอ้โห ชอบมากชอบมากโอ้ใช่อย่างที่อยากได้ไหมลูก
โอ้
ครับ
ไม่ใช่แค่ตุ๊กตาปลาสองตัวนี้เท่านั้นนะลูกผู้ใหญ่ King Power มีทุนศึกษาให้กับลูกด้วยรวมวันนี้มอบความฝันให้กับน้องภาคินจาก
ครับ ครับ
King Power สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับ
ภาคินลูกตรงนี้เรามีสิ่งสำคัญอีกหนึ่งสิ่งจะให้กับภาคินลูกภาคินครับนี่คือ เหรียญของ Super Ten
ครับ
เราทำขึ้นเพื่อมอบให้กับเด็กหกขวบที่รักในกีฬาตกปลาซึ่งเป็นกีฬาประเภทเดียวกับที่คุณพ่อของเขาชื่นชอบเราเชื่อมั่นว่าแม้กระทั่งปลาตัวใหญ่ที่ตกยากแต่เขาสามารถใช้ความมุ่งมั่นตั้งใจในการพิชิตภารกิจได้สำเร็จนั่นหมายความว่าในอนาคตข้างหน้าเมื่อเจอโจทย์ยากๆที่ท้าทาย
ครับ ครับ
ภาคินจะสนุกกับมันและก้าวข้ามมันได้เหมือนที่เอาชนะภารกิจในวันนี้นะลูก
ครับ
ด้านหลังของเหรียญเนี่ยลูกสลักชื่อภาคินไว้ด้วยว่าเด็กชายจักรพัฒน์ ชัยนาราเหรียญ super ten เหรียญนี้เป็นของลูกครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณภาคินมากที่มารายการวันนี้นะลูก
ครับ
ภาคินอยากพูดความรู้สึกในใจตอนนี้กับใครที่สุดมีไหมลูก
กับพ่อครับแม่ครับ
อยากพูดกับพ่อกับแม่ใช่ไหมลูกอยากบอกอะไรพ่อและแม่ภาคินพูดผ่านกล้องตัวนี้ได้เลยลูกเชิญครับ
ครับ พี่กินรักพ่อแม่นะครับพี่กินจะเป็นเด็กดีพี่กินจะตั้งใจเรียนครับ
ขอบคุณมากลูก
ชอบรอเรือเขามากเลย
รอเรือ
เป็นเด็กที่พูดชัดมากนะ
รอเรือครับแม่
พูดชัดถ้อยชัดคำ
ครับเป็นเด็กที่ฉะฉานมากแล้วก็เป็นเด็กที่โตเกินวัย
อ่า
นี่คืออัจฉริยะพันจิ๋วนักตกปลาของเราน้องภาคินครับ
เก่งเก่งลูก
ภาคินครับ
ครับ
นี่เป็นของลูกครับ
อ่าเก็บไปกินเลยลูก
เก่งเลยอ่ะ